สวัสดีค่ะครู
สวัสดีค่ะ
ทำอะไรอยู่คะนี่
โอ้จะเตรียมตัวอย่างดินเพื่อจะส่งวิเคราะห์ตัวอย่างที่เราเก็บกันมาเนี่ย
อ๋อ
นะจะมาเตรียมเพื่อจะส่งวิเคราะห์
จากครั้งที่แล้วใช่ไหมคะ
จ้าจ้าจ้า อ่ะงั้นเดี๋ยวช่วยครูหน่อยเอาเอาเก็บพวกอินทรีย์วัตถุออกแล้วขั้นตอนคือเราต้องมามาบดให้มันละเอียด
ค่ะ ค่ะครูคะแล้ว
นะ
บทนี่ทำไมต้องมีขวดแล้วมีถุงด้วยคะ
เอ่ออันเนี้ยถ้าเกิดว่าเราใช้ขวดที่มันเป็นอาจจะไม่สะอาด
ค่ะ
มีติดพวกเกลือพวกอะไรมาเนี่ยก็จะไปทำปฏิกิริยาในดินของเราซึ่งจะทำให้ผลวิเคราะห์เราคลาดเคลื่อน
ค่ะ ค่ะ
อ่ะเอาน้องแป้งบด
ค่ะ
ทีนี้หลังจากเราบดพอสมควรแล้วเนี่ยนะเราก็จะแบ่งดินเนื่องจากดินที่เราจะส่งไปวิเคราะห์เนี่ยมันจะใช้ตัวอย่างประมาณหนึ่งกิโลกรัมทีนี้ในดินของเราเราเก็บมาเป็นสิบจุด
อ๋อ ใช่ค่ะใช่
ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องมาเอามาคลุกเคล้าให้เข้ากันทีนี้พอเราทำอย่างเงี้ยเราจะไปตักส่วนใดส่วนหนึ่งเนี่ยมันก็จะเป็นตัวอย่างที่ไม่ถูกต้อง
ค่ะ ค่ะ
เราก็พยายามทำเป็นรูปฝาชีคว่ำ
ฝาชีคว่ำ
อ่าฝาชีคว่ำนะพอเสียความที่เราก็แบ่งสี่ส่วน สี่ส่วนเราต้องการอะไรเราต้องการอยู่แค่ประมาณ หนึ่งส่วน
หนึ่งส่วน
อ่า
อ๋อ จากที่เอามานี่คือผสมรวมกันแต่เอาแค่หนึ่งส่วนเท่านั้น
เอาหนึ่งส่วนที่หนึ่งส่วนเราก็มาเคล้าอีกเสร็จแล้วพอได้ปุ๊บเราก็แบ่งอ่าอันเนี้ยมันน่าจะได้หนึ่งกิโลไหมอ่าถ้าเราได้หนึ่งกิโลเราก็แบ่งสอง
แบ่งอีก อ๋อ
นะแบ่งแค่สองพอทีนี้หลังจากนั้นเราได้ตัวอย่างอ่าละเราคาดว่าเป็นตัวอย่างที่ดีที่เหมาะสมแล้วปุ๊บสิ่งที่เราจะต้องเตรียมก็คือถุงพลาสติกที่สะอาดเป็นถุงใหม่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะเอาเอาดินใส่ถุง อ่าเอาน้องแป้งใส่เลยทั้งสองตัวนี้ อ่าทีนี้หลังจากเราได้ใส่ดินที่พร้อมที่จะส่งปุ๊บเราก็จะเขียนชื่อที่อยู่อันนี้เราจะส่งทางราชการ
ค่ะ ค่ะ
เราก็เขียนชื่อที่อยู่ว่านะชื่อคือชื่อครู
อ๋อ ชื่อคุณครู
บ้านเลขที่นะ
บ้านเลขที่อยู่ที่ไหน
เอ่อเอ่อเอ่ออยู่ที่ไหนเพื่ออะไร เพื่อที่ว่าเมื่อผลวิเคราะห์จะต้องส่งมาที่บ้าน
อ๋อ อันนี้คือเป็นที่อยู่ให้เขาส่งมาที่บ้านเรา
อ่าแต่ทีนี้เราต้องเขียนว่าตำแหน่งที่ตั้งที่ดินอีกเพราะว่าถ้าเกิดว่าเกษตรกรบางคนอยู่ที่อำเภอสามชุกแต่มีที่ดินอยู่ที่อำเภอหนองยะไซ
อ๋อ
ใช่ไหมเพราะนั้นเขาก็ต้องมีเขียนที่อยู่ของเขาที่สามชุกแล้วก็มาตำแหน่งที่ดินที่หนองยะไซ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าสามชุกกับหนองยะไซจะมีดินที่ไม่เหมือนกันเสร็จแล้วเราก็ต้องต่ออีกพืชที่เราปลูก
ค่ะ
เราก็ต้องระบุอย่างของครูเองเนี่ยที่ขุดมาเนี่ยครูจะทำข้าวไม่ไวแสง
ค่ะ
ชื่อพันธุ์ของมันก็คือหอมสุพรรณอ่าเสร็จแล้วเราก็เอาใส่ไปในถุง
ใส่ไปใน
นะเอ๊ะทำไมเราไม่เขียนชื่อที่ถุงอ่ะ
ใช่ค่ะ ทำไมไม่เขียนที่ถุง
แล้วถ้าเกิดมันไปลบล่ะ อ่านี่นี่นี่คือเรากันไว้ก่อนถูกต้องถูกต้องนะ
อ๋อ เดี๋ยวก็ส่งกลับไม่ถูก ค่ะ
อันนี้เราก็ เตรียมไว้สำหรับส่งไปให้กรมพัฒนาที่ดินซึ่งก็จะผ่านตามขั้นตอนไปวิเคราะห์ที่แลบของกรมพัฒนาที่ดิน
ค่ะ
แต่มันยังมีอีกส่วนหนึ่งที่น้องแป้งต้องช่วยครูอ่าหนึ่งกิโลนี้เราจะเตรียมไว้เพื่อใช้วิเคราะห์เบื้องต้นก็คือใช้ soil test kit นะ
ซอยเทสคิด
อ่าก็คือว่าเป็นเครื่องมือตรวจวิเคราะห์ดินเบื้องต้นที่กรมพัฒนาที่ดินนะเขาจัดซื้อไว้ให้หมอดินอาสาประจำตำบลเพื่อช่วยวิเคราะห์เบื้องต้นให้กับพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่
ค่ะ ค่ะ ครูคะ แล้วสามคนนั้นอะไรคะครู
อ๋อ อันนี้ก็ครูว่าหลังจากที่ปั้นเส้นเสร็จแล้วเนี่ยครูก็อยากจะให้น้องแป้งเนี่ยนะ
ค่ะ
เรียนรู้เรื่องดินสามชนิดที่มันแตกต่างโดย กายภาพของมันจริงๆอ่ะ ให้เดาว่าสีดำนี่คือเป็นดินอะไร
ดินเหนียว
อ่ะทำไมถึงคิดว่าเป็นดินเหนียว
เหมือนครั้งที่แล้วที่มันเหนียวเหนียวเข้มๆอะ
อ่านั่นแสดงว่ารู้จริงนะเพราะนั้นณวันนี้ครูเอาดินทั้งสามชนิดมาละลายน้ำ
ค่ะ
อ่าน้องแป้งจะเห็นว่าลักษณะสีแตกต่างกัน
ค่ะ
นะสีสีดำแต่ข้างบนนี่เห็นใสไหม
ค่ะ เห็นค่ะ
อ่าอันนี้สีจางลงมาจากสีดำปั๊บ
ค่ะ
ข้างบนเห็นใสน้อยกว่าไม่มีการแยกชั้นเห็นไหม
ค่ะ
แต่พออันนี้ปั๊บจะเป็นสีโกโก้ทั้งหมดเลย
ค่ะ
แต่ข้างล่างนี่จะเป็นอนุภาคที่หนาแน่นกว่าแต่น้อยกว่าดินร่วนและน้อยกว่าดินเหนียวเห็นไหมมันจะบ่งบอกว่าในดินเหนียวเนี่ยจะมีอนุภาคที่ละเอียด เมื่อละลายน้ำแล้วเนี่ยจะตกตะกอนช้า แต่ที่มันแยกเป็นสีใสเพราะอะไรดินเหนียวเป็นกรด ความเป็นกรดจะแตกตัวแยกชั้นในส่วนของเอ่อน้ำกับอนุภาคดินได้เร็วและใส
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะพอดินร่วนปั๊บความเป็นกรดจะน้อยกว่าดินเหนียวเพราะฉะนั้นความใสของเขาเนี่ยยังไม่แยกชัดเจน
ค่ะ
แต่ใสกว่าดินทราย
เราเอามาวัดอะไรคะครู
ก็คือให้รู้เลยว่าดินแต่ละชนิดมีความแตกต่างอย่างชัดเจนยังไง
อื
นะถ้าเกิดว่าเราไม่ปั้นเส้นก็สามารถที่จะมาละลายน้ำและดูการตกตะกอน
ม
ดูสีสัน
ค่ะ
ดูลักษณะทางสารละลายของมัน
ค่ะ
ที่เกิดขึ้น
ค่ะ วันนี้นะคะ น้องแป้งได้รู้จักวิธีการแบ่งประเภทของดินอีกวิธีหนึ่งที่ง่ายมากๆเลยค่ะ และก็ได้รู้ขั้นตอนการเตรียมดินเพื่อไปส่งตรวจด้วยค่ะ ครูคะ ไปกันเลยไหมคะ
อ่าไปค่ะ